สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆลัคนาราศีมีน ประจำเดือนธันวาคม 2567 นะคะ วันนี้เราจะมาเช็คพลังงานความรักกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ พลังงานใดจะส่งเข้ามาหาพิมพ์ อยู่ที่ช่วงเวลานะคะ โชคชะตาของคุณที่เขากำหนดให้คุณมาพบเจอคลิปนี้ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเขาอยากจะบอกกล่าวในเรื่องที่ต้องการให้คำแนะนำ ต้องการให้แนวทางนะคะ ทางออกในการแก้ปัญหา หรือว่าความสุขความสำเร็จที่กำลังจะเข้ามานะคะ เป็นไกด์ไลน์ในเบื้องต้น หากไม่ใช่คลิปของเรา ไม่ใช่เรื่องราวของเรา ก็ทุกคนจะมีช่วงเวลาเป็นของตัวเองนะคะ ขอให้เพื่อนๆทำใจให้สบายๆ เราจะมาขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าเจ้าชะตาของท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคำทำนายทุกท่าน ได้โปรดอนุญาตเปิดทางเปิดกระแสจิต ให้พิมพ์ได้เชื่อมต่อกับท่านได้ และได้รับรู้ถึงสถานการณ์ อดีต ปัจจุบัน อนาคต สื่อสารออกมาผ่านทางหน้าไพ่ทุกสำรับ ที่พิมพ์จะใช้ทำนายณเวลานี้ตอนนี้ด้วยนะคะ พิมพ์ขออนุญาตเพื่อน ลัคนาราศีมีนทุกท่านนะคะ ที่สามารถ ส่งพลังงานมาได้นะคะ เปิดเผยเรื่องราวเล่าสู่กันฟังนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ในเดือนธันวาคมนี้ The Moon คุณมีความกังวลใจนะคะ ไพ่ของการ เก็บตัวอยู่กับตัวเองนะคะ อยู่กับตัวเองเป็นส่วนใหญ่ ไม่ใช่ส่วนใหญ่อยู่กับตัวเองเลยแหละนะ ตอนนี้แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณใช้ความคิดนะคะ ใช้ความคิด ไตร่ตรองเกี่ยวกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ หรือว่ามีใครที่อยู่ในความไม่ชัดเจน ทั้งกับ ตัวบุคคลแล้วก็ตัวเองได้ด้วย คือไม่ชัดเจนทั้งกับความรู้สึกของตัวเองได้เช่นเดียวกัน คุณอยู่คนเดียว ใจนึงก็อยากเป็นโสด ใจนึงก็อยากมีความรักนะคะ มีความสับสนนิดนึงเล็กน้อย มีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ที่คุณตั้งรับแทบไม่ทันเลย หลายๆคนน่ะเลือกอยู่กับตัวเอง โฟกัสไปที่การทำงานการหาเงินนะคะ การสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง รักตัวเองได้มากขึ้นนะคะ หลังจากที่คุณเจอในเรื่องราวสถานการณ์ที่ มันน่าจะผ่านพ้นมาแล้วนะคะ เป็นสถานการณ์ที่ผ่านพ้นมาแล้ว ว่าคุณได้เจอเรื่องราวหรือบททดสอบบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามา รุนแรงนะคะ รุนแรงแล้วก็ มันต้องจบนะคะ มันต้องจบ มันต้องพังลงไป เป็นสิ่งที่เราไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไร เมื่อตอนที่คุณอยู่คนเดียว คุณได้คิดอะไรหลาย ๆ อย่าง ได้ไตร่ตรองอะไรหลายอย่าง หลายสิ่งหลายอย่าง ทำให้คุณรู้สึกว่า มุมมองในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเปลี่ยนไป มัน เรียกว่ามีเกราะป้องกันตัวเองมากขึ้น ได้รู้เมื่อเราห่างออกมา เราถอยออกมา เราสามารถมองภาพที่มันเล็ก มันกว้างมากขึ้นนะคะ มันกว้างมากขึ้น แล้วมันทำให้เราเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างได้มากขึ้น เข้าใจแม้กระทั่งตัวเอง เข้าใจความรู้สึกของตัวเอง ความต้องการของตัวเองว่าเราต้องการอะไร คุณอยู่คนเดียวอ่ะ คุณเริ่มที่จะมีความสุขกับตัวเองขึ้นมา คุณเริ่มที่จะ แบบ พยุงตัวเองขึ้นมาได้ พอมันแข็งแกร่งได้ คุณรู้สึกว่าคุณก็มีความสุขได้ด้วยตัวคุณเอง เหมือนคุณมองเห็น พลังงานศักยภาพภายในของตัวเองได้ชัดเจนขึ้นด้วยกับสถานการณ์นี้ที่เกิดขึ้นที่เคยพังลงนะคะ หลายคน เป็นคนที่ชอบ เป็นคนรักอิสระ ชอบอิสระนะคะ ไม่ชอบให้ใครมาบงการและมีความสุขได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะ ถ้ามันไม่มีเรื่องราวอะไรมากระทบกระทั่งจิตใจเรานะคะ พิมพ์เห็นว่าจะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตคุณในเร็วๆนี้ มีคนเข้ามามอบความรักนะคะ ให้คุณในเร็วๆนี้ เขาอาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ เป็นคนต่างชาติได้ ถ้าไม่ต่างชาติก็อยู่ทางไกล คนละภาคคนละจังหวัด หรือคนที่เดินทางไปทำงานที่อยู่ห่างไกลกันออกไป หรือว่าคุณกำลังพูดคุย หรือกำลังแบบ ตั้งใจ เรียกว่าอะไรนะ ทบทวนดูใจกับใครอยู่ที่เป็นคนทางไกลนะคะ พิมพ์เห็นแผนของการเดินทาง การนัดมาพบมาเจอกันนะ แต่สำหรับคนที่ยังไม่พบไม่เจอใครเลย ยังอยู่กับตัวเองนะคะ ยังโฟกัสที่ตัวเอง ยังอยู่ในช่วง ที่เรากำลัง ดึงตัวเอง เติบโตขึ้นด้วยตัวเอง คุณก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ เป็นความรักที่ หน้าตาดี อันนี้บอกก่อนว่าหน้าตาดีนะคะ คำพูดคำจาเขาจะทำให้คุณหลงรักเขาโดยที่คุณ เอาตัวออกได้ยาก เขาเป็นคนทางไกลนะคะ แล้วก็มีการเดินทางเข้ามาพบมาเจอกันในเร็วๆนี้นะ หรือตัวคุณเองกำลังอยากจะมีความรักก็ได้ รู้สึกอยากจะไปจีบใครหรือเปล่า อยากจะไปมอบความรักไปขอโอกาสทางความรักจากใครหรือเปล่า แต่พิมมั่นใจว่าคุณสองคนอยู่ห่างไกลกันนะคะ อาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องในความรักครั้งนี้ แน่นอนแหละ เขาเป็นคนต่างชาติได้สูงนะคะ เป็นความรักที่ อยากพบเจอกัน อยากมีเวลามาเจอกัน อยากพบอยากเจอ อยากพูดอยากคุยกัน หรือคนที่เฝ้ารอคอยความรักก็อยากได้เจอได้พบความรักที่คุณฝันถึงที่คุณใฝ่หานะคะ คุณกำลังแอบติดอยู่กับใครบางคนหรือเปล่า นะ ถ้าในที่นี้ความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ที่พิมพ์เห็นว่าต่างคนต่างอยู่กันแล้วเนี่ย มันยังมีการแอบมองแอบสอดส่องกันอยู่นะ จะเป็นตัวคุณก็ได้ที่ไปแอบมองแอบสอดส่องเขาอยู่นะคะ แต่ว่าลองหันกลับมาดูนะคะ มีความรัก ครั้งใหม่กำลังรอคอยคุณอยู่ด้วยเช่นกัน เข้ามาในเวลาที่คุณต้องการพอดีนะคะ เป็นความรักที่สามารถพัฒนากันไปได้ เป็นความมั่นคงนะคะ เป็นความมั่นคงที่ เรียกว่ามั่นคงมากๆ ส่งเสริมกันในเรื่องของ การเงินได้ดีมากๆด้วยนะคะ แล้วก็ มันเป็นความอบอุ่น อบอุ่นเลย เป็นความรักที่เข้ามาเติมเต็ม พัฒนาสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันได้แบบ มันมีแต่ความอบอุ่นนะคะ ที่พิมพ์เห็นที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณในเร็วๆนี้ นะคะ ในเร็วๆนี้ ค่อนข้างเป็นคนทางไกล บุคลิกเขาแบบดูดีเลยอะ ดูดีนะคะ แล้วก็เรียกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ ปากหวาน มีคนที่จะมาทำให้คุณใจละลายได้นะคะ คำพูดคำจาเขาเนี่ยมีเสน่ห์มากๆ ต่อให้เขาไม่ได้หน้าตาดีแบบว่าดีเลิศอะไรขนาดนั้น แต่เขาคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ สามารถทำให้คุณหลงรักนะคะ ได้ง่ายๆ เตรียมตัวรอได้เลย คนทางไกลกำลังจะเดินทางมาหาคุณนะคะ ถ้าคุณรู้ตัวอยู่แล้วว่าเขาเป็นใคร คนที่คุณกำลังจับตามองแล้วก็กำลัง เฝ้าดูเขาอยู่นั่นแหละ ว่าเขาจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณไหม เป็นคนที่ เป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาได้กับคุณไหม พิมมั่นใจว่าเดี๋ยวจะมีการได้เจอกันในเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าเขาเตรียมตัวแล้ว เตรียมตัวที่จะได้พบได้เจอกับคุณแล้ว คุณเองก็เช่นกัน เฝ้ารอคอยการพบเจอกันนะคะ มันอาจจะดูแบบ ช่วงเวลา ไม่ค่อยได้พบเจอกันบ่อยนั่นแหละมันเป็นการพูดคุยกันผ่านโลกโซเชียลทางออนไลน์อย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่า พิมเห็นในเรื่องของระยะทางแล้วก็คนทางไกล อาจจะถ้าได้พบได้เจอกันกับคนใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นการพบเจอกันในโลกออนไลน์ แอปพลิเคชัน บางอย่าง จะเป็นการพูดคุยกันก่อนนะคะ แต่ก็เป็นความรักที่ดีพัฒนากันต่อไปได้เลย มาดูในส่วนของไพ่ Oracle นะคะ แล้วก็ไพ่ Oracle บอกว่า ให้ระวังนะคะ คนที่เข้ามา ถ้าคนที่คุณยังไม่แน่ใจนะคะ ที่คุณยังดูมันไม่ชัดเจนหรือมันคลุมเครืออะไรบางอย่าง ที่คุณรู้สึกว่ามันจะมาในแบบรูปแบบเดิมที่คุณเคยเจอ ขอให้คุณระวังตัวไว้นิดหนึ่ง เพราะว่า ด้วยความที่เราอยู่ไกลจากเขานะคะ แล้วเรามองไม่เห็นว่าสิ่งที่เขา ทำในขณะที่เราไม่รู้ไม่เห็นไม่รับทราบเนี่ยมันทำอะไรบ้าง พิมคิดว่าคุณอาจจะ กลัวพิมกลัวว่าคุณจะเจอมิจฉาชีพอย่างนี้ง่ายๆตรงๆดีกว่านะคะ มันมีแบบมีการ มีมิจฉาชีพที่ถ้าสื่อสารกันผ่านโลกออนไลน์อะค่ะ คือเขาไม่ได้มาจริงใจ เขาแค่เข้ามาเพื่อ ผลประโยชน์หรือล้อเล่นเล่นเกมอะไรบางอย่างแค่นั้น ขอให้คุณได้ดูดีๆแค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าพิมเห็นว่ามันมีเกณฑ์ที่จะมีคนที่จะมาพัฒนากับคุณได้ เป็นครอบครัวที่มั่นคงกันได้นะคะ แล้วก็ ในที่นี้ ถ้ามีใครเคย ไปขอพรบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ ก็ ถ้าจำคำพูดของตัวเองได้นะคะ เมื่อคุณได้พบเจอคนที่คุณขอแล้ว อย่าลืมนะคะ ไปทำตามสิ่งที่คุณเคยลั่นสัจจะวาจาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ติดวิบากกรรมใดๆนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เรามาดูในเรื่องราวของเขานะคะ คนคนนั้น คนที่คุณนึกถึงหรือคนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ นึกคิดอะไรอยู่เป็นใครนะคะ ณ ตอนนี้ขอให้เพื่อนๆส่งพลังงานไปถึงเขานะคะ คนของเพื่อนๆลัคนาราศีมีน เป็นคนทางไกลแน่นอน มีการโยกย้าย เขาอยากมาเจอคุณ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆ เขาให้คะแนนคุณดีมากๆเลยนะคะ คือเปิดแค่ไพ่2ใบพิมพ์รู้เลยว่าเขาคิดกับคุณมากๆเลยอะค่ะ รู้สึกดีกับคุณสุดๆ แล้วก็อยากพัฒนามากๆ อยากเจอแล้วนะคะ ถ้าอยู่ไกลกันคือไม่ไหวแล้วนะคะ อยากเจอแล้วนะ มีโอกาสได้เจอกันด้วยในเดือนนี้นะคะ เพราะว่า Temperance มีโอกาสได้เจอกันในเดือนนี้ด้วยนะคะ เป็นความรักที่ ความรักที่ความรักใหม่นะคะ ขอบอกว่าเป็นความรักใหม่ ถ้าใครแอบคิดว่าจะเป็นคนเก่าไหม พิมพ์เห็นตรงนี้ เขาเป็นคนใหม่นะคะ อุ๊ย เข้ามาเป็นเดอะซัน เขาคาดหวังกับเพื่อนๆลัคนาราศีมีนไว้ยาวไกลมากๆเลยนะคะ คาดหวังไว้เยอะจริงๆ ว่าจะเป็นความมั่นคง ว่าจะพัฒนา ว่าคุณเป็นตัวจริงอ่ะ เขาให้คะแนนคุณดีมากๆ รู้สึกกับคุณมากๆเลยนะคะ เป็น เรียกว่าอะไร อยากมาดูแล อยากดูแล อยากปกป้อง อยากเอาใจใส่ อยากเก็บคุณไว้กับเขาคนเดียว เป็นอารมณ์แบบนั้นเลย เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่โชคดีที่ได้พบเจอกับคุณนะคะ ความรักของคุณ เป็นคนที่ ในที่นี้อาจจะเป็น LGBTQ นะคะ เป็นรักของเพศรักแบบเพศที่3 ได้ด้วยนะคะ มีโอกาสเป็นรักแบบ รักเพศเดียวกัน รักเพศที่3 อะไรประมาณนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คนคนนี้ชอบ เขาเรียกว่าอะไร เชื่อในสิ่งที่ มีความเชื่อเป็นของตัวเอง มีความเชื่อเป็นของตัวเองนะคะ ถ้าเขาไม่ใช่คนต่างชาตินะ ก็ถ้าเป็นในศาสนาของเราก็คือเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็เป็นคนที่รักในความยุติธรรม รักในความถูกต้องนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีเสน่ห์มากๆด้วย เขาจะเป็นคนอารมณ์แบบ อะไรถูกต้องอ่ะ คือทำให้มันถูก แต่อะไรที่มันผิด คนคนนี้จะแบบแปลงร่าง คุณนึกออกไหม แปลงร่างเพื่อต่อต้าน สิ่งที่ไม่ถูกต้อง ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเจอกับคนคนนี้แล้วคุณรู้สึกว่า แล้วเขารู้สึกว่าคุณทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควร เขาอาจจะ แปลงร่างเป็นพ่อเป็นแม่นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะสอนเรา บอกว่า ทำแบบนี้น่าจะถูกนะคะ แต่ว่าไม่ได้มาหมายถึงว่ามาบงการเราขนาดนั้นนะคะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลย คุณ เขาลักษณะของเขา น่าจะเป็นคนที่ เหมือนคน เขาเป็นคนมีเสน่ห์ใช่ แล้วเขาเหมือนเป็นคนเหมือนคนที่คุณเคยคบมา ประมาณนั้น คือแบบว่า มีหลาย ๆ อย่างคล้ายคนเก่าของเราดีกว่านะคะ ประมาณนี้พิมก็อธิบายไม่ถูก คือมีหลาย ๆ อย่างคล้ายคนเก่าของเรา แต่ว่าคนเนี้ย มาดีนะคะ มาดี ไม่ได้มาเป็น The Tower ไม่ได้ มาทำให้คุณสูญสิ้นและพังทลาย คนนี้มาด้วยความหวัง นะคะ มาด้วยความหวังไพ่ขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีไพ่เสียนะคะ กับคนนี้หรือว่าเขาคิดอะไรในแง่ที่ไม่ดีกับคุณนะคะ เป็นอะไรที่เป็นความรักที่ อยากพัฒนา อยากพัฒนามากๆ จริงใจ จริงจังมากๆนะคะ คุณอาจจะไม่ไว้ใจเขาเนื่องด้วย หลาย ๆ อย่างทำให้คุณอาจจะยังไม่รู้จักเขามากพอนะคะ ก็เลยยังมีความกังวลเกี่ยวกับตัวเขาอยู่ แต่พิมจะบอกว่าเขาเป็นคนที่ ในที่นี้พิมพ์ว่าไว้ใจได้นะคะ นั่นแหละเห็นไหม เป็นคนที่คุณขอพร ที่พิมพ์บอกไปตั้งแต่ที่แรกว่าถ้าคุณได้เจอเขาอะค่ะ ถ้าคุณได้เจอเขาเพราะการขอพรของคุณ เพราะการที่คุณไปร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใดๆมาก็แล้วแต่ ถ้าเจอเขาแล้วนะ เจอเขาในรูปแบบที่คุณเคยขอนั่นแหละ คุณขอให้เขาเป็นยังไงอะ ในเมื่อคุณมั่นใจแล้วว่าเป็นเขาอะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมสัจจะวาจาที่เคยลั่นออกไป หรือว่ามีการไป กราบไหว้บอกกล่าวนะคะว่าเราได้เจอแล้วประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ติดกรรมนะ จะได้ไม่พบเจอกับ เคราะห์กรรมอะไรกันอีกในเรื่องราวของความรักนะคะ เป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณเขาส่งลงมานะคะ หลังจากที่ คุณผ่านเรื่องราว ที่ตัวคุณแบบ ผ่านมาเยอะแล้วก็ลุกขึ้นได้ด้วยตัวเองได้แล้วอะ แบบเราผ่านมาจนตกตะกอนความคิดจนรู้ว่าสิ่งที่เราผ่านมาเนี่ยมันเป็นบทเรียนหรือว่ามันทำให้เรามีพลังใจเข้มแข็งขึ้นได้มากจน ตอนนี้เราอยู่คนเดียวเรามีความสุขแล้วนะคะแล้วคนที่เรามองหาก็อาจจะไม่ใช่คนเก่าๆรักเก่าๆที่เคยทำร้ายเราแล้ว อาจจะเป็นความรักครั้งใหม่ที่เรา อยากมองหาอยากมีคนที่เข้ามาเติมเต็มเราบ้างในความรู้สึกในอารมณ์ที่ตัวเราแบบ ขาดหายอยู่ตรงนั้นนะคะแต่คุณก็ได้มันมานะคุณก็ได้มันมานะคะ10ถ้วย ลัคนาราศีมีน ไพ่แห่งความโชคดี เดือนแห่งความโชคดีส่งท้ายปีนะคะ ช้าที่สุดเลยก็เดือนกุมภานะ เพราะว่าไพ่ทาโร่เนี่ย จริงๆต่อให้เราจะดูเป็นรายเดือน แต่ว่าความแม่นยำก็อยู่ที่ 1-3 เดือนอยู่ดีนะคะ ไพ่10ถ้วย ไม่มีอุปสรรคปัญหาอะไรเลยนะคะ กับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณที่จะเข้ามาขัดขวางนะคะ10ถ้วย The Sun King Cups Hierophant เป็นอะไรที่คุณได้มา เพราะสิ่งที่คุณร้องขอ แล้วก็สิ่งที่คุณ พึงกระทำ พึงตั้งตนตั้งตัวให้แข็งแรงขึ้นมา เข้มแข็งขึ้นมาด้วยใจ ก็เลยได้รับสิ่งดีๆตอบแทนนะคะ แต่ว่า เขาอาจจะแบบ เป็นคนขี้หึง ถ้าไม่ ถ้า เอาอย่างนี้พลังงานของผู้หญิงอะค่ะ พลังงานของผู้หญิง ไม่ว่าคุณจะดีลกับผู้หญิงหรือผู้ชาย พลังงานของคนที่เป็นผู้หญิง จะมีอารมณ์แบบว่า รักความยุติธรรมสูง เด็ดขาดและชัดเจนนะคะ เด็ดขาดและชัดเจน ถ้าเป็นตัวคุณ คุณเป็นผู้หญิงก็ได้ หรือว่าเขาเป็นผู้หญิงก็ได้ คือพลังงานเนี้ยมีความเด็ดขาดและชัดเจน รักความยุติธรรมได้สูง ถ้าเข้ามาเล่นๆนะคะ มีความอะไรวะ ระแวงอยู่ อ๋อ ไม่ใช่ระแวง เป็นอะไรที่ พร้อมที่จะปกป้องตัวเอง นะคะ ไม่ได้ปิดกั้นขนาดนั้น แต่เป็นอะไรที่พร้อมที่จะปกป้องตัวเอง ปิดกั้นคนที่ไม่ดี คนที่เข้ามาทำลายหัวใจนะคะ คือเขาพร้อมตัดพร้อมจบ แล้วก็มีอารมณ์หึงหวงที่แรงมาก ถ้ารักเขา ก็จงตั้งใจรักเขานะคะ เพราะว่าเขาเป็นอารมณ์ที่ มาแบบ เป็นคนตรงๆอะค่ะ เป็นคนฟาดแรง พูดตรง พูดแรง แล้วก็ขี้หึง อะไรที่ไม่ถูกไม่ควรไม่ชอบ เขาจะฟาดคุณ ประมาณนี้ ให้แสดงความจริงใจต่อกันออกไปได้เลยนะคะ คนนี้เป็นคนตรงไปตรงมานะคะ เปิดเผยตัวตนชัดเจน แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ยอมให้ใครมารังแกง่ายๆนะคะ จึงแนะนำว่าถ้าเจอกันแล้วเปิดเผยตัวตนซึ่งกันและกันนะคะ เพื่อที่ให้เขาได้เรียนรู้ในตัวเราและเราได้เรียนรู้ในตัวเขา ดีกว่านะคะ จะได้ติดต่อสื่อสารกัน แล้วก็จะได้เดินทางมาเจอกันในเร็วๆนี้ ถ้ายังไม่ได้เจอกันนะคะ ถ้ายังไม่ได้เจอกัน มีโอกาสเจอกันผ่านการทำงานนะ มีโอกาสเจอกันผ่านการทำงาน แล้วก็เร็วๆนี้แหละนะคะ ได้เจอกันผ่านการทำงานก็ได้ เพื่อนที่ทำงานแนะนำให้รู้จักกันก็ได้ แล้วก็ตัวคุณเองรู้จักกันแบบ ในโลกออนไลน์ได้นะคะ เป็นคนทางไกลนะ แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ได้มาเกาะแกะคุณไม่ได้มาทำให้ชีวิตคุณแย่หรือว่าไม่ได้มาเป็นภาระ ในชีวิตของคุณหรอกเพราะว่า ตัวเขาเองเขามีอยู่แล้วมีพร้อมอยู่แล้วนะคะสิ่งเดียวที่เขาขาดหายเขารู้สึกว่าเขายังไม่มีความรักที่มันจริงใจชัดเจนมั่นคงกับเขาเหมือนคนนี้ก็โหยหานะคะในความแบบ ในความรักที่มันแบบ ที่มันไม่มีการแบบ รักๆเลิกๆอะไรประมาณนี้นะตัวเขาเองก็โหยหาแบบนั้นเช่นเดียวกันนะคะ หลายๆคนมองว่าเขามีเสน่ห์มองว่าเขาเจ้าชู้มองว่าเขาเล่นไปเรื่อยแต่จริงๆแล้วตัวเขาเป็นคนที่ถ้ารักใครแล้วรักจริงนะคะพร้อมที่จะปักหลักและพัฒนา เรามาดู ขอโทษทียังไม่ได้เปิดไพ่ Oracle นะคะเรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle บอกเพิ่มเติม เขาอาจจะ อยู่ในราศีหรือเกิดอยู่ในเดือน ธันวาคม พฤษภาคม กรกฎาคม และผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ เขาเข้ามาพร้อมกับ เรียกว่า เป็นตัวเสริมซึ่งกันและกันนะคะ เสริมซึ่งกันและกัน ในเรื่องของการงานการเงินมาช่วยส่งเสริมกันนั่นแหละนะคะ มาเป็นไอเดียที่ดีให้กันและกันนะเขาต้องการที่จะผูกมัดคุณ เขาต้องการอยากจะได้คุณไปครอบครองไปเป็นของเขาเขาไม่ต้องการให้คุณ คุยกับเขาแบบไปเรื่อยๆนะคะคนนี้ต้องการอยากจะผูกมัดอยากจะลงเอยนะ เขามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ จะทำให้คุณรู้คุณเห็นโดยที่คุณไม่ต้องตั้งคำถามอีกต่อไปอะไรที่คุณสงสัยในตัวเขาอะไรที่คุณไม่มั่นใจว่าเขาจะไม่ชัดเจน ถ้าคุณได้พบเจอเขาเขาจะพิสูจน์ตัวตนให้คุณเห็นเขาจะเปิดเผยตัวเองออกมาทีละนิดทีละนิดให้คุณได้สบายใจ นะคะ อย่าได้กังวลไปเลยนะ อะไรที่คุณต้องการรับรู้รับทราบจากตัวตนของคนคนนี้เขาจะเปิดเผยตัวเองออกมาเองนะคะ เขาใจเขาแบบ อยู่ที่คุณหมดแล้วอะให้คะแนนคุณดีมากๆเลยด้วยนะคะ คุณผ่านมาแล้วแหละนะ ในเรื่องราวที่มันผิดหวังเสียใจ อันนี้พิมพ์เหมือนพิมพ์ดูไพ่พลังงานของคนโสดยังไงอย่างนั้น <laughs> หรือว่าเป็นสถานะที่ยังไม่ชัดเจนประมาณนี้เลยนะคะ เรื่องของคนที่มีคู่มีความสัมพันธ์ที่มีปัญหาเนี่ย ไพ่ยังไม่ได้เล่าเรื่องให้พิมพ์ฟังเลยนะ นางฟ้าบอกว่า พลังงานชีวิตของคุณเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากๆเลยตอนนี้นะคะ คุณได้รับการปกป้องจากเหล่านางฟ้า คุณได้ เรียกว่าได้ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากการสูญเสียบางสิ่งบางอย่างในชีวิตไป จากการไม่ประสบความสำเร็จกับบางสิ่งบางอย่าง คุณได้รับการถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง ถูกเติมพลัง ภายในของคุณขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณได้พบเจอแบบ ได้พบเจอกับเรื่องที่ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ ถูกส่งมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความสุขที่คุณคิดว่าคุณไม่น่าจะได้รับมันกลับมาอีก คุณจะได้รับมันกลับมานะคะ คุณได้รับการปกป้อง ถ้าเขามาจากการขอพร แสดงว่าคุณเป็นคนที่ชอบไหว้พระสวดมนต์ ชอบทำบุญนะคะ ปฏิบัติตน แน่ๆนะคะ หรือคุณเป็นคนสายมูก็ได้นะคะ อยู่ในพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณถึงได้รับการปกป้องจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้านะคะ เขาถึงได้มาบอกคุณว่า ตอนนี้พลังงานของคุณได้ถูกเติมเต็มนะคะ พลังงานชีวิตของคุณเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากพอแล้ว พร้อมแล้วนะคะ ที่จะได้ พบเจอกับคนคนนั้น พร้อมแล้วที่จะมีความรัก พร้อมแล้วนะคะ ที่จะ เป็นแสงสว่างให้กับคนอื่นได้ด้วยนะคะ เมื่อตัวเรานะคะ มีพลังงาน มีแสงสว่างให้ตัวเองได้แล้ว เราก็พร้อมที่จะแบ่งปันนะคะ ส่องแสงให้ผู้อื่นเช่นเดียวกันนะ ตอนนี้เป็นอะไรที่ คุณกำลังจะได้เจอแล้วเร็วมากๆด้วย เร็วเลยนะคะ เร็วมากๆที่คุณจะได้เจอ นางฟ้าเขาลงมาเจอมาหาคุณแล้ว เขาลงมาอยู่เคียงข้างคุณแล้ว เป็นเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขา เป็นตาของคุณนะคะ ถึงตาคุณแล้วประมาณนี้นะคะ โอเค สำหรับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆ ลัคนาราศีมีน ประจำเดือนธันวาคม 2567 นะคะ พิมพ์จับพลังงานได้ประมาณนี้เลย เป็นเรื่องราวของใครบ้างหรือเปล่าเอ่ย ถ้าไม่ใช่ก็ ไม่เป็นไรนะคะ อาจจะเป็นพลังงานของเราในช่วงเดือนหน้า หรือยังไม่ถึงเวลาของเรานะ ตอนนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ทุกคนมีช่วงเวลาเป็นของตัวเองนะคะ ขอให้ทุกคนสุขสมหวังนะคะ สำเร็จกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ เจอคู่รัก เจอคู่บุญคู่บารมีนะคะ หมดเคราะห์หมดวิบากกรรมนะคะ ผ่านพ้นในห้วงเวลาที่ มันทำให้เราย่อท้ออ่อนแอไปได้โดยเร็วนะคะ ยืนหยัดอยู่กับมันด้วยพลังงานในตัวตนของเรานะคะ ใช้สติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตนะคะ เชื่อไว้ว่าคุณมีคนคอยช่วยเหลืออยู่เสมอแม้คุณจะมองไม่เห็นนะคะสำหรับคลิปนี้พิมพ์ก็ขอบคุณมากที่เข้ามากดติดตาม เข้ามาคอมเมนต์พูดคุย เข้ามากดไลค์เป็นกำลังใจที่ดีให้กับพิมพ์เสมอมานะคะ ตัวพิมพ์เองก็ขออยู่ตรงนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆลัคนาราศีมีน แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ ชาวสองทุกคนนะคะ เช่นเดิมเสมอตลอดไปนะคะ ขอให้ทุกคนก้าวผ่านเดือนนี้ไปได้ เริ่มต้นปีใหม่ด้วยกันนะคะ ด้วยความสุขสมหวังนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ